สวัสดีครับ วันนี้เป็ดพาไป Fun นะครับ ก็จะพาไปท่องเที่ยวที่หมู่บ้านพุระกำนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำชีนะครับ งานนี้เนี่ยไม่ได้ไปเองนะครับ เพราะว่าฟอร์ดประเทศไทยเนี่ยเขาพาไปนะครับ เป็นงาน ซี เอส อาร์ ของฟอร์ดประเทศไทยครับ โดยเขาได้จัดกิจกรรมสุดพิเศษนี้ขึ้นมาที่ชื่อว่า Ford Ranger นะครับ แต่งตัวจริงดุดันทุกเส้นทางนะครับ วันนี้เราก็ไปในบ้านพุระกำซึ่งเป็นพื้นที่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำชีนะครับ เพื่อไปมอบแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็สิ่งของที่จำเป็นให้กับชุมชน แล้วก็หน่วยรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่นี่ครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ดังนั้นเนี่ยโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาก็สำคัญกับการใช้งานเพื่อให้แสงสว่างในการดำรงชีวิตนะครับ โดยงานนี้เนี่ยฟอร์ดเขาจัดเต็มมากครับ โดยขนทัพกระบะ ฟอร์ด เรนเจอร์ ขับเคลื่อนสี่ล้อครบทุกรุ่นย่อยเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่อย่าง Ranger Raptor เบนซิน วี หก นะครับ หรือว่า Ranger Raptor ดีเซล สอง ลิตรนะครับ แล้วก็ Ford Ranger Wildtrak วี หก นะครับ แล้วก็ Ford Ranger Stormtrak และ Ford Ranger Sport สี่คูณสี่ นะครับ ซึ่งบอกว่างานนี้เป็นโชคดีมากๆเลยครับ เป็นได้ Ford Ranger Raptor เบนซิน วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ซึ่งบอกว่านอกจากจะแรงสมรรถนะดีแล้วเนี่ย ระบบต่างๆเขาอัดแน่นตามภาษา Ford เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการช่วยเหลือการขับขี่อัตโนมัตินะครับ เพราะว่าการขับออกจากกรุงเทพมหานครในรถติดใช่ไหม เขาก็จะมีระบบควบคุมความเร็ว แบบรักษาระยะห่างอัตโนมัตินะครับพร้อมระบบ Stop and Go ที่ช่วยเราหยุดรถแล้วก็ออกตัวตามรถคันหน้า ในสภาพการจราจรที่แสนติดขัดได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยการเดินทางมาราชบุรีเนี่ยก็ยังมีระบบควบคุมรถอยู่ในช่องทางนะครับ แล้วก็ช่วยเตือนรถเมื่อออกนอกเลนหรือว่าเราเผลอเลยได้ด้วยนะครับทำให้การเดินทางไกลครั้งนี้เนี่ยสะดวกสบาย ยังไม่นับรวมฟีเจอร์ฟังก์ชันพวกสิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งความบันเทิงต่างๆ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราคุ้นชินคุ้นเคยอยู่แล้ว เขาก็จัดมาให้ดังนั้นเนี่ยเดินทางไกลแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยด้วยความที่เขามีช่วงล่างนุ่มนวลแต่ก็หนึบแน่นนะครับบนทางตรง แล้วก็ในทางออฟโรดเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมีระบบขับเคลื่อนให้เราเลือกถึง หก โหมดนะครับ แต่ว่าสำหรับ วี หก ของเป็ดเราเนี่ยมี เจ็ด โหมดนะครับ เพิ่มเติมมากกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับทำให้การเดินทางบุกป่าฝ่าดงครั้งนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายๆ สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ที่นอกจากนี้เนี่ยที่ชอบที่สุดในนี้คือกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ เพราะว่าการเดินในทางลาดชัน การที่รถเราคันใหญ่แล้วทางแคบลุยป่าลุยเขาเนี่ยกล้องสามร้อยหกสิบองศาที่จำเป็นมากที่ทำให้เราดูมุมนู้นมุมนี้ของรถได้ทั่วทั้งคันนะครับ โดยที่เพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ความปลอดภัยให้มากขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้จัดว่าดีทีเดียวนะครับ และจะบอกว่าวิวข้างทางของหมู่บ้านพุระกำระหว่างทางมาเนี่ยสวยมากๆเลยครับ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติสูงมากนะครับ ซึ่งบ้านพุระกำเนี่ยเขาจะเป็นที่รู้จักกันในฐานะของหมู่บ้านต้นแบบนะครับของการที่คนสามารถอยู่ร่วมกันกับป่าได้อย่างยั่งยืนครับ โดยเขาจะมีการดูแลรักษาป่านะ แล้วก็สัตว์ป่าจะเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ล่าไม่ทำลายป่าครับ คืออยู่ร่วมกันได้แบบดีๆเลยครับ ซึ่งเขาจะเป็นหนึ่งในพื้นที่ของผืนป่ามรดกโลกห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่นเรศวรด้วยนะครับ โดยมีกลุ่มชาติพันธุ์ปากากะเยอปยอนะครับ เป็นชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมนะครับ มีทั้งหมดประมาณ แปดสิบหก ครัวเรือนนะครับ และการเดินทางมาทำ ซี เอส อาร์ ครั้งนี้เนี่ย ก็ขนทัพสื่อมวลชนกันมาครับ จากเดิมที่ ขับรถไปนู่นไปนี่ test รถกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำความดีร่วมกันที่หมู่บ้านพุระกำนี้นะครับ ต้องบอกว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยเขาปลูกทุเรียนขายเป็นพืชเศรษฐกิจ และทุเรียนหมอนทองนี่อร่อยมากนะครับ แล้วก็มีรสชาติที่ดีมากๆ และกลิ่นไม่แรงนะครับกลับมาเรื่องรถกันต่อนะครับ คืนนี้เนี่ยเขาก็จะมาให้เราได้ใช้งานนะครับ เพื่อในการซ่อมบำรุงอาคารทาสีอาคารนะครับแล้วเนี่ยฟอร์ดเนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ที่สามารถที่จะ ทำงานแบบนี้ได้อย่างดีนะครับ เพราะว่าเขาจะมีเป็น ฝาท้ายปรับเป็นโต๊ะทำงานได้อเนกประสงค์นะครับ แล้วก็มีจุดยึดต่างๆ ที่เหมาะกับอุปกรณ์ช่างนะครับ รวมไปถึงไม้บรรทัดแบบ built-in นะครับที่จะแบ่งระยะทุกๆ สิบมิลลิเมตรทำให้การทำงานเนี่ยเป็นไปอย่างง่ายดายแม่นยำและก็มีประสิทธิภาพนะครับ ส่วนการปรับปรุงอาคารในครั้งนี้ครับเราก็ทำการเปลี่ยนกลอนใหม่กลอนประตูใหม่ จุดล็อกใหม่เพราะว่าของเดิมเนี่ยเขาก็เริ่มสั่นคลอนเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ก็รวมไปถึงการทาสีอาคารใหม่ครับ ซึ่งทำให้อาคารนี้เนี่ยนอกจากจะอเนกประสงค์เก็บของได้อย่างปลอดภัยแล้วเนี่ยก็มีสีสันที่สวยงามนะครับ แล้วก็การทาสีเนี่ยนอกจากจะสวยแล้วเนี่ยเป็ดว่ายังยังช่วยในการรักษากับตัวผนังตัวปูนเนี่ย ให้อยู่ได้อีกนานๆนะครับ เพราะว่าถ้าโดนฝนโดนแดดมากๆเนี่ยโดยที่ไม่มีสีมารองรับ หรือว่าไม่มีอะไรมาปกป้องอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าอาคารนี้ก็จะอยู่ได้แบบไม่นานนะครับในการทาสีเนี่ยก็ช่วยให้เรา ปกป้องอาคารได้เป็นอย่างดีนี่ครับเห็นไหมทุกคนขยันขันแข็งกันมากๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยจากโซลาร์เซลล์เนี่ยเราก็ยกขึ้นมาประกอบนะครับ แล้วก็มาติดตั้ง ให้ที่นี่เลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าแสงสว่างเป็นสิ่งจำเป็น แต่ว่าไฟฟ้าไม่มีดังนั้นเนี่ยโซลาร์เซลล์นะครับก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตของชาวบ้านหมู่บ้านพุระกำรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ดูแลพันธุ์สัตว์ป่า ที่นี่ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่างานนี้เนี่ยทุกคนขยันขันแข็งกันมาก ๆเลยนะครับในการ ช่วยเหลือเอาอุปกรณ์มาให้กันครับก็มีพวกอุปกรณ์เสริมๆที่เอามาให้กันในครั้งนี้นะครับ ก็เหมาะกับการ ใช้งานไม่ว่าจะเป็นข้าวพวกอาหารแห้งครับแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือได้ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยฟอร์ดประเทศไทยเขาจัดมาดีมากๆครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่เขาจัดมาอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็บ้านพุระกำเนี่ยเป็ดเข้าใจว่าเขาเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับและนี่อีกครั้งหนึ่งที่หลังจากที่ไม่ได้มาหลายปีนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดอะเป็ดพาไป Fun ก็มีส่วนมาร่วมด้วยครับ ดีใจมากๆเลยครับ ก็ต้องขอบคุณฟอร์ดประเทศไทยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่มาสร้างสรรค์สังคมดีๆร่วมกันแบบนี้นะครับ วันนี้เป็ดก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ